ฟ้ากับม่วงอยู่ไหน
เออเร็ว
ข้อโยโนโย ฟ้ากับม่วงฟ้ากับม่วงฟ้ากับม่วงม่วง
7 บวก8ตัวอะไรน้อยกว่ากันลูก 7กับ8 อะไรน้อยกว่ากัน
ฟ้ากับม่วง ฟ้ากับม่วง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 
7ก็ชู 7สิลูกแล้วก็นับ มีเร็วๆค่ะ มีเร็วๆค่ะ
ฟ้ากับม่วง
ไม่เห็นทำเลย
โอเคสี
เออ ตัดทิ้งด้วยลูกครูรุ้งบอกให้ตัดทิ้งไงลูก
เสร็จแล้ว
เออมาส่ง เร็วๆป้ามี่เอ้ย
ฟ้า
เร็ว
ฟ้าฟ้าอยู่กับฟ้าเหมือน
เออเร็ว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  เห็นยัง ต้นหอมทำไมไม่ทำของตัวเอง ไปเปลี่ยนแท่งเลยวุ่นวายกับเหลาดินสอเนี่ยไม่เสร็จสักวันเลย อ๋อเร็ว
ฟ้าอยู่กับชมพูฟ้าอยู่กับชมพู
เร็วเบอร์ พีทเสร็จแล้วพีทไปต่อแถวสิลูกเดี๋ยวครูจะได้ตรวจลูกเร็ว ครับเร็ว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  อ๋อเร็ว
ม่วงฟ้ากับเหลือง
เร็ว ช้าจังเลยเร็วเร็วหน่อยเร็วอีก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 
ฟ้ากับเหลืองกับฟ้ากับเหลืองกับฟ้ากับเหลืองกับ
เร็วเร็วเร็ว เอาเขียน เขียนด่วน
ฟ้ากับเหลือง
โอเคหิวน้ำไปกินน้ำได้แล้วมาทำแถวต่อไปโอเคไหมคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปเร็วค่ะ